ช้างมันแต่โตไม่เบาจมูกยาวยาวว่าอ้วนเราเชื่อใส่อ้วนบีว่านะมีหูมีตา
ไม่ต่างหาง
หางยา
ยอ
ว
แล้วร้องแตงโม
แตงโมผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้แต่มาแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆมาแตงเล็กๆจะผลให
อ๋อ
ญ่ๆ
คนใหญ่ๆแล้วเพลงอะไรอีกเนาะเพลง
แม่มุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเลือดทน มันเวียนลายบัวสนไหลลงจากข้างมันขาพระอาทิตย์ส่องแสงล้อเลยต่อไปรับตาวาลีแพ้ใช่ไหม ลงมาทางฟ้าลุกว้า
ว้ายตกใจหมดเลย
ว
<laughs> ตกใจเลย เพลงอะไรอีก
กบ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 ประโดดตักกังมันจะเรียกเข้าห้องมันจะลางเข้ามาเข้ามา เต่าเต่าเต่า เต่าแล้วมีสีขาสีตีเดินมามันทำหัวปุก
เอ้าทำหัวทำไมทำหัวปุบปุบ
มันทำหัวปุกปุกปุกป
ทำไมุ
ก
ทำไงนะทำหัวปุบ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 
เฮ้ย บีบคอดีกว่า
ตายแล้ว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 ยอมแล้วค่ะยอมแล้ว
ไปเที่ยวกันไหม ไปเที่ยวกันไหม
ไป
จะไปก็รีบไป ไปแล้วก็พี่สบายเดี๋ยวพี่พากินตับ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 ตึ๊ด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 
โอ้ยจะอายอีก
อ่ะอ่ะกินตับทำไมกินตับ
ช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันแต่โตไม่เบ้าจมูกเจ้าย่าบิวหวังว่าสองเชียวใส่งวงบิวหวังอ่ะมีหูมีตาหางยาว
กี่ขวบแล้วเนี่ย
แม่มุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันส่งตาเลือดทนลาลือพาเป็นฟุตไหลลงจากข้างนะคะพระอาทิตย์ส่องแสงล้อเลยทำไปน้ำตามารีบพายเงินวะพลังมาทำปลาลูกว่า
เฮ้ยตกใจหมดเลย
น
อ๋อ
ยอมนะยอม
ยอมแล้ว